เมื่อคืนแวะไปส่งกำลังใจพี่ยุทธอยู่นะเมื่อคืนน่ะ แต่เจ้าบ้านน่าจะหลับนะคะ เจ้าบ้านน่าจะเปิดเวทีทิ้งไว้แล้วก็หลับนะคะ อีกแล้ว หมุนอีกแล้วค่ะ เหมือนจะหลับแต่กลับมาได้ใช่ไหม กลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับนะคะ คุณบัวใต้ต้นนะคะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไร ตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วใช่ไหมคะพี่สาครเน็ตสะดุดบ่อยค่ะพี่สาครช่วงนี้นะคะเหมือนนางเอกจีนว่าอย่างไง <laughs> เหมือนใช่ไหมคะ ก็มวยนี่คะก็มวยนี่คะอย่าลืมไปส่งกำลังใจให้ฝั่งบ้านมวยชนะเทาด้วยนะคะ คุณบัวใต้ต้นนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านยูยี่ Variety นะคะ ตอนนี้ก็ยี่ก็ขึ้นสองบ้านพร้อมกันอ้าวสวัสดีค่ะพี่รัตนาพรนะคะ ที่อยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะเทานะคะ ขอบคุณพี่รัตนาพรมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ทางฝั่งโน้น ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ คิดถึงคิดถึงว่าอย่างนั้นนะคิดถึงพี่สาวเช่นกันนะคะ คิดถึงไม่ทราบว่าทานอะไรแล้วหรือยังนะคะ วันนี้เจ้าบ้านก็นะคะทำ ถั่ว <laughs> มะเขือยาวชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ ก็พอทานเสร็จก็รีบวิ่งมาขึ้นเวทีเลยค่ะ วันนี้เจ้าบ้านแต่งตัวชุดทำงานสวยมากครับนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ยังไม่ได้ถอดชุดทำงานเลยค่ะ ยังไม่ได้ถอดชุดทำงานออกเลยสวัสดีครับน้องรีวายนะทักทายจากพี่ยุทธนะคะ อยู่ทางฝั่งบ้านมวยชนะทาวนะคะ ทางฝั่งนี้ว่ายังไงเอ่ย พี่สาครบอกว่าคุณบัวใต้ต้นรับขนมครับนะคะ คุณบัวใต้ต้นนี่มีบ้านเหรอคะใช่ไหมพี่สาครเขามีบ้านใช่ไหมจ้ามาแล้วว่าอย่างนั้นนะคะจากพี่สาครนะคะบัวใต้ต้นไม่มีบ้านครับอ๋อโอเค รับทราบค่ะไม่มีบ้านโอเค แต่ว่าพี่สาครชอบแจกขนมใช่ไหมพี่สาครใจดีนะคะ ใจดีแจกขนมทุกคนเลยนะคะ บัวใต้ต้นสวัสดีครับนะทักทายจากพี่สุวรรณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวทางฝั่งบ้านยูยี่ Variety จะรบกวนเวลาพี่ๆเพื่อนๆสัก1ชั่วโมงกับอีก5นาทีนะคะ1ชั่วโมง5นาที ส่วนทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวจะเก็บ ชั่วโมงต่อนะคะ ยาวๆนะคะ คุณรัตนาพรสวัสดีครับนะทักทายจากพี่รีวายนะคะ อยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวนะคะ ภาษาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ที่เข้ามาก็ อ่านชื่อไม่ออกนะคะ ถ้าเป็นภาษาเกาหลีญี่ปุ่นนี่เจ้าบ้านคืออ่านไม่ออกเลยนะ ถ้าเขาไม่พิมพ์ภาษาอังกฤษมานะคะ สวัสดีครับคุณรัตนาพรนะทักทายจากพี่ยุทธนะคะ ทางฝั่งนี้ว่ายังไงเอ่ย พี่คนชอบบวกครับว่าอย่างนั้นด้วย <laughs> ยี่ก็ชอบบวกค่ะ ชอบบวกชอบหารชอบลบ แล้วก็ชอบคุณยี่ พี่สมใจสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่สมใจนะคะ ขอบคุณมากๆนะพี่สมใจที่แวะมาส่งกำลังใจให้ยี่ทุกวันเลยนะคะ ฝากสวัสดีพี่อนุสรณ์ด้วยนะพี่ยูยี่นะคะ เอ้าน้องน้องแก้มสวยก็กระโดดไปทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวสิคะทำไมต้องฝากผ่านพี่ด้วยล่ะ <laughs> พี่อนุสรณ์คะน้องแก้มสวยฝากสวัสดีพี่อนุสรณ์ค่ะ อยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวได้ยินไหมคะ เจ็ดว่ายังไงเอ่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวดูคอมเมนต์ฝั่งบ้าน เจดว่ายังไงยายจ๋าเจดขอถามอะไรได้ไหมครับ รู้จักกันมาตั้งนานเจดไม่รู้ว่ายายเป็นคนจังหวัดอะไรเลยว่ายังไง <laughs> โอเคเดี๋ยวรออยู่นั่นแหละ รออยู่ทางฝั่งบ้านหมวยแหละ เดี๋ยวเราลงเวทีบ้านยูยี่ Variety แล้วจะไปตอบทุกคำถามเลยนะคะ <laughs> เล่น20คำถามกันไหม ที่เน็ตสะดุดพอน้องหมวยไม่โยกไงครับว่าอย่างนั้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ยุทธ <laughs> เน็ตสะดุดพอหมวยไม่โยกใช่ไหมโยกไม่ได้ค่ะโยกบ่อยไม่ได้ ช่วงนี้รู้สึกว่าเอวเคล็ด <laughs> คุณสมใจสวัสดีครับนะทักทายจากพี่รีวายนะคะ สวัสดีครับคุณรีวายนะทักทายจากพี่สมใจนะคะอ้าวโกวิทมีสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะโกวิทมีอยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวนะคะ ขอบคุณโกวิทมีนะคะ สวัสดีครับอาหมวยยุยี่ไว้อย่างนั้นนะคะ มาเต็มชื่อเต็มยศเลยนะทั้งอาหมวยทั้งยุยี่ <laughs> น่ารักจุงเบยโควิดมีนะคะรู้ไหมว่าคิดถึงสวัสดีครับนะทักทายจากพี่อนุสรณ์นะคะ สวัสดีครับพี่สมใจจ้านะคะทักทายจากโกวิทมีนะคะ คุณโกวิทมีสวัสดีครับนะทักทายจากพี่รีวายนะคะ love 12นะคะขอบคุณ love 12จากโกวิทมีนะคะ ที่อยู่ทางฝั่งบ้านหมวยจันททาวนะคะ สวัสดีครับคุณสมใจนะทักทายจากพี่ยุทธนะคะ สวัสดีครับพี่โกวิทมีนะคะทักทายจากพี่อนุสรณ์นะคะ สวัสดีครับพี่อนุสรณ์นะคะทักทายจากโกวิทมีนะคะ สวัสดีครับพี่ยุทธนะคะทักทายจากโกวิทมีนะคะ รีวายสวัสดีครับนะทักทายจากโกวิทมี